ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยอาจเสนอดาร์วิน นูนเยซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอแลกเปลี่ยน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงจุดยืนชัดเจนในการรักษาอเล็กซานเดอร์ อิซักไว้กับทีม โดยตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 150 ล้านปอนด์เพื่อป้องกันความสนใจจากสโมสรอื่นเช่นลิเวอร์พูลหรือว่าอาร์เซนอล แต่อย่างไรก็ดีครับหงแดงก็ไม่คิดจะลดละความพยายาม ล่าสุดครับฟุตบอลอินไซเดอร์นั้นรายงานว่า ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะใช้วิธีมอบกองหน้าของทีมให้กับเดอะแม็กพายบวกกับเงินอีกหนึ่งก้อน เพื่อดึงตัวอิซักมาร่วมทีม นอกจากนี้อาร์เนอร์ยังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการปล่อยตัวดิโอโกโชตาและหลุยส์ดิอาร์ตแต่สุดท้ายเลือกที่จะใช้นูนเยสครับเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอ เนื่องจากผลงานของเขายังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หลังย้ายมาจากเบนฟิก้าในปี 2022 ด้วยค่าตัว 85 ล้านปอนด์ นูนเยสทำได้ 39 ประตูและ 22 แอสซิสต์จากการลงสนาม 130 นัด โดยปัจจุบันลิเวอร์พูลประเมินมูลค่าของเขาไว้ที่ 60 ล้านปอนด์ ทางด้านอิซักครับย้ายจากเรอัลโซเซดัดมาร่วมทีมนิวคาสเซิลในปี 2022 ด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโร และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยยิงไปแล้ว 50 ประตูและ 9 แอสซิสต์จากการลงสนาม 96 นัด